สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แก้วโทนี่ เผยภาพเรือนหอเรียบง่ายสมถะ พร้อมดำรงวิถีชีวิตแบบ off grid คู่รักนักเดินทางอย่างแก้วจริญญา และโทนี่รากแก่น ก่อนหน้านี้เปิดใจเมื่อครั้งหลังแต่งงาน เมื่อปลายปีที่ผ่านมา เรื่อง plan ชีวิตคู่ ว่าเตรียมไปทำฟาร์มปลูกผักกินเอง และพร้อมดำรงชีวิตแบบ off grid คือไม่ใช้ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน ซึ่งโทนี่ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี มีข้อความบางช่วงบางตอนว่า รากแก้ว แฮชแท็ก อัตตาหิอัตโนเรือนหอ เรือนหอแรกเริ่มของเรา เรือนหอที่มีแค่หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงอเนกประสงค์ ที่เน้นการใช้พื้นที่ส่วนมาก ในการขุดสระเก็บกักน้ำฝน และพื้นที่ปลูกป่าหลากหลาย เพื่อการฟื้นฟูธรรมชาติ และการทดลองปลูกอาหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ในพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งไร่ ลงมือปลูกป่ากันหลายสิบต้นแล้ว เราเริ่มปลูกจากต้นกล้าเลย เพราะหวังว่าพอมันโตแล้วมันจะมีรากแก้ว ถ้าล้อมต้นไม้ใหญ่มา ราคาบางต้นเป็นแสน เราเอาต้นกล้าราคาหลักสิบ หลักร้อยมาปลูก รอโตนานหน่อย สิบถึงสิบห้า ปี ถ้าไม่ตายซะก่อน แต่ที่ปลูกปลูกไปก็มีตายบ้างรอดบ้าง แมงกินบ้าง รากเน่าบ้าง แห้งตายบ้าง แต่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะรอด เพราะไปลงเรียนอบรมขั้นพื้นฐานกันมา ค้นพบว่าสำคัญมากที่ต้องไปอบรมก่อนลงมือ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช ตกแต่งคลองให้เหมือนลำธารเพื่อการไหลเวียนของน้ำ สร้างระบบนิเวศ ขุดบ่อเล็กเพิ่มหนึ่งบ่อเพื่อปลูกไม้ในน้ำไว้กรองน้ำ ให้รากไม้ดูดซับสารอาหาร และสารพิษที่อาจมีเจือปน ตกแต่งลำธารด้วยหินถูกๆ ที่หาซื้อได้ทั่วไปในราคาหลักสิบ ทำแบบประหยัดทำเอง หาของเอง จับจอบจับเสียมถนัดมือขึ้น รู้สึกเหมือนจะอัพเวลแล้ว ได้กินผักที่ปลูกไว้แล้วรอบนึง ตอนนี้จริญญาเริ่มทำน้ำหมักจุลินทรีย์เองแล้ว ตั้งใจจะค่อยๆทำ ทำด้วยตัวเอง ประหยัดให้มากที่สุด ค่อยๆเรียนรู้และพัฒนากันไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ